สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามมาอยู่ เจ็ดเก้าเก้า ทำนายทายทัก คราวนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาของ สิบสอง ราศีนะคะ ในการดูดวงทั่วไปในหมวดหัวข้อที่หนึ่ง โดยใช้ไพ่ทาโร่นะคะ สำหรับสถานการณ์ดวงทั่วไปนะคะ เกี่ยวกับงานเงินความรักสุขภาพ แต่เราจะเน้นงานกับเงินให้นะคะ อ่า เพราะว่าคลิปความรักเราเจาะให้ต่างหากแล้วในหมวดหัวข้อที่สอง หัวข้อที่สามนะคะ อ่า ในที่นี้เราจะมาดูชาวราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหาคม ราศีนี้จะเป็นธาตุน้ำ ลัคนาราศีดูได้ แม้กระทั่งคนที่มีวันที่เกิดไม่แน่นอน แต่ถ้าคุณเกิดอยู่ในช่วงเดือนกรกฎาคม คุณยึดชาวกรกฎได้เลยนะ เป็นการทำนายโดยรวมๆนะคะ เพราะฉะนั้นใครเข้ามาชมคลิปก็อย่าซีเรียสกับการดู ดูเป็นแนวทางไป สิ่งที่ดีก็มีความสุขไป สิ่งที่มันเป็นปัญหาคอยตั้งรับกับมันแล้วก็แก้ไขนะคะ พฤติกรรมเปลี่ยน สถานการณ์เปลี่ยนนะคะ เพราะฉะนั้นดูเป็นแนวนะ เอ่อ เราจะมาทำนายตั้งแต่ที่คุณเปิดเนี่ย เปิดดูช่วงไหนก็เช็คได้เลยไปเรื่อยๆจนถึงประมาณเดือนสิงหากันยานะ หลังจากนั้นเราจะทำนายให้อีกครั้งหนึ่งส่วนสถานการณ์ดวงทั่ว ดวง ความรักในหมวดหัวข้อที่สองที่สามก็ทำให้แล้วนะคะ ใครหาไม่เจอถามมานะ ความขัดแย้งนะ หรือความกดดันนะ ความกดดันในเรื่องราวต่างๆนะ ก็ทำนายให้ถ้าใครอยากทราบ ถามมาเดี๋ยวฝากลิงก์ให้นะ รวมทั้งการดูแบบ สิบสอง อ่า สิบสอง นักษัตรในดวงทั่วไปหรือ อ่าดูแบบ สิบสอง เรือนนะคะ ชอบแบบไหนเลือกดูแบบนั้นนะคะ ขอบอกท่านสมาชิกใหม่ ส่วนท่านสมาชิกที่ติดตามกันเป็นประจำทราบดีอ่าทีนี้เรามาดูซิว่าสถานการณ์ช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างของชาวกรกฎ รู้สึกว่าชาวกรกฎจะมีความสุขนะช่วงนี้ รู้สึกประสบความสำเร็จนะ มีความสุขออกงานล่าเริง สนุกสนานเฉลิมฉลองบางท่านนะ ถ้ามองถึงเรื่องการมีบุตรนะ ก็มีความสุขในการที่มีบุตรขึ้นมาบางท่านชอบ อยากมีอ่าก็จะสุขสมหวังนะ เป็นอย่างนั้นออกงานนี่อาจมีโอกาสแต่งงานถ้ามองอีกแบบหนึ่งหรือเฉลิมฉลองในลักษณะของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเริ่มต้นทำงานใหม่ฉลองกับตำแหน่งอ่าอย่างนั้นก็ได้ฉลองกับกิจการใหม่มีความสุขนะมันเงียบไม่ได้อะมันเงียบไม่ได้ต้องมุ่งมั่นตั้งใจอ่ะมีความมุ่งมั่นจริงๆจังๆกับสิ่งที่ตัวเองจะทำลงไปกับสิ่งใหม่ๆที่จะทำลงไปบางทีชาวกรกฎเนี่ยมักจะเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยมากเรื่องนะดูเหมือนเหมือนดูเหมือนว่าไม่กระตือรือร้นนะเพราะว่าชอบความสงบนะเอ่ ไม่ชอบพิธีรีตองว่างั้นเถอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่ชอบขัดใจใครด้วย มันเลยเหมือนกับเรียบง่าย นะเกรงใจส่วนหนึ่งนะมากๆอ่าแต่ว่าปรับตัวเก่งมาก นะ ไอคนไอไอตรงที่ไม่ใช่คนเรื่องมากเนี่ยบางทีง่ายๆเกินไปเนี่ยมันทำให้ตัวเองมีปัญหา เพราะนั้นต่อไปนี้นะในช่วงนี้ไปเนี่ยนะ สิ่งต่างๆคุณต้องเริ่มมีเงื่อนไขคุณต้องต้องเริ่มตั้งกฎเกณฑ์ให้กับตัวเองแล้ว แม้ว่าจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามา เติมเต็มคุณจะประสบความสำเร็จแม้กระทั่งได้คู่ที่ถูกใจนะสำหรับมองถึงความรักนะ อ่าหรือบางท่านได้รับได้รับมรดกอ่าหรือมีการได้ซื้อได้ขายอย่างเงี้ย นะ มีความสำเร็จ อ่า นะ มีความสำเร็จนะ นะคะ แต่ต้องคุณจะต้องแบบ คือพูดง่ายๆคือชาวกรกฎคุณจะอ่อนแอไม่ได้คุณต้องลุกขึ้นมาทำ ในสิ่งที่ตัวเอง มันไม่ใช่ตัวเองอ่ะก็คือต้อง อ่าตั้งเงื่อนไขตั้งกฎเกณฑ์อ่า หรือเข้มงวดขึ้นหรือเด็ดขาดขึ้นอ่าเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่โลเลขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ นะคะ ไม่ใช่ขึ้นขึ้นลงลง ถ้าเรามามองเรื่องงานของชาวกรกฎนะคะช่วงนี้อันอย่างที่บอกอ่ะมีการเริ่มต้น นะการทำงานหรือการเอ่อหรือกิจการนะเป็นการเริ่มต้นที่ดี หรือเริ่มไปเจรจาเรื่องธุรกิจกิจการการงานนะคะ นะแต่คุณต้องเข้มงวดนะหรือมีเงื่อนไขหรือว่าเขาเรียกว่า สัญญาหรืออะไรก็ตามนะคะในการที่จะไปตกลงอะไรก็ตามที่เป็นผลประโยชน์กับ ตัวเองนะ มีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องของการลงทุน กิจการใหม่ๆนะคะแล้วก็งานใหม่มีโอกาสหาได้ นะคะ เอ่อ มีโอกาสฉลองตำแหน่งใหม่ด้วยส่วนหนึ่งนะ แต่ว่าคุณต้องเหนื่อยหน่อยนะต้องฝ่าฟันเรื่องราวต่างๆฝ่าฟันกับปัญหาต่างๆนะคะ แล้วก็จะประสบความสำเร็จในการเริ่มต้น นะเป็นสิ่งที่ดีๆอยู่รอบๆตัวของชาวกรกฎ นะ การเงิน การเงินก็เริ่มดีขึ้นนะ ในเมื่อมีงานการลงทุนประสบความสำเร็จ นะตำแหน่งหน้าที่การงานหรืองานที่ทำ นะ การเงินคุณก็จะดีขึ้นตามลำดับ นะก็จะตามมานะคะประสบความสำเร็จอย่างงามเลยแหละเรื่องเงินเงินทองทอง เฉลิมฉลองกับเงินที่ได้นะ ดีใจแสดงความยินดีนะเรื่องเงินเงินทองทอง นะ สิ่งที่คุณรอคอยความหวังที่คุณจะได้เรื่องเงินน่ะคุณก็จะได้ หรือบางท่านอาจจะได้เงินมาจากการขาย สังหาริมทรัพย์หรืออสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะคะ อืมเป็นอย่างนั้นมันมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น นะในเรื่องการเงิน นะแต่คุณต้องลุกขึ้นมามุ่งมั่น จริงจังกับสิ่งที่คุณจะได้รับนะ หรือคุณต้องตั้งใจที่จะไปสมมติว่าคุณจะไปติดต่อเรื่องธุรธุรกรรมทางด้านการเงินติดต่อธนาคาร หรือเรื่องราวต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง นะคุณต้องจริงจังละคุณจะปล่อยให้มันเฉยแล้วมันจะมาหาคุณเองเนี่ยไม่ได้คุณต้องเดินเข้าไปหาแล้วคุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน นะเป็นอะไรที่ดีมากสำหรับชาวกรกฎ นะคะ แต่ต้องเริ่มจริงจังนะ แล้วก็เรื่องสัญญงสัญญาเรื่องเงินเงินทองทองก็ตามนะ เรื่องการไปติดต่อเรื่องเงินนะกฎเกณฑ์เงื่อนไขต้องดูให้รอบคอบหรือการซื้อมาขายไปเนี่ย นะคุณต้องรอบคอบนะคะ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านั้นคุณอาจจะเป็นคนที่สบายๆนะไม่พิธีรีตองง่ายๆแต่ต่อไปนี้ไม่ได้แล้วนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินก็ตามคุณต้องแบบมีกฎเกณฑ์มีเงื่อนไข นะต้องเข้มงวดนะคือพูดง่ายๆก็คือ สบายๆไม่ได้ต้องมีความ จริงจังนะเอาจริงเอาจังเด็ดขาดนะแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จ ไม่ใช่ว่าง่ายเกินไปทำให้คุณถูกเอาเปรียบได้ง่ายๆใครว่าอะไรก็ว่าตามเขาอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะชาวกรกฎ คุณต้องลุกมาทำ ปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่โดยต้องเข้มงวดกว่าเก่า นะทำอะไรต้องรอบคอบกว่าเก่าอ่าแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงิน นะคะแน่นอนนะชาวกรกฎ นะ มีสิ่งใหม่ๆเข้ามา อืม ทำให้ชาวกรกฎมีความสุขมากขึ้นอืม ไม่ว่าจะเป็น เรื่องความรักก็ตามเรื่องการมีบุตรบางคนรอคอย นะหรือความรักใหม่ ในเรื่องของความรักนี่เจาะให้ต่างหากแล้วนะคะถ้า ใครหาไม่เจอถามมานะคะเดี๋ยวฝากลิงก์ให้นะคะ ในเรื่องของข้อสองข้อสามนะคะความรักความสัมพันธ์แล้วก็ความรู้สึกของคนรักเนี่ย นะ ในบางท่านนะรอคนที่อยู่ไกล นะรอคนที่อยู่ไกล นะคุณอาจจะมีการปรับความเข้าใจกันแล้วมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีต่อกัน บางท่านตัดกันไม่ขาดนะคะยังตัดกันไม่ขาด นะแม้จะอยู่แม้จะมีปัญหากันความหึงหวงความระแวงกันเนี่ย อืม ตะกี้นะเบรกถึงไหนล่ะ นะ อ่าบางคนนะอยู่ไกลกันบางท่านนะอยู่ไกลกันถึงต่างประเทศก็มีนะคะมีความรู้สึกว่ามีโอกาสจะได้แต่งงานนะ อ่าหรือกำลังแต่งงานก็ได้หรือมีแผนที่จะแต่งงานกันช่วงนี้นะคะชาวกรกฎ ถ้ามองถึงความรักนะคะหรือบางท่านนะ อยากมีบุตรก็มีบุตรอ่าเพราะฉะนั้นระมัดระวังนะถ้าใครยังไม่พร้อม แต่รู้สึกว่าจะมีความสุขนะ ที่ได้ที่มีเออ นะ หนทางแก้ไขปัญหาที่มีปัญหากันละหองละแหงก็จะ มีการพูดคุยกันเพราะยังไงมันก็ยัง ตัดกันไม่ขาดถึงแม้จะเหน็ดเหนื่อยนะคะเหน็ดเหนื่อยกับปัญหาความรักความหึงความระแวง หรือเงื่อนไขหรือว่ากฎเกณฑ์ การตั้งกำแพงหรือว่า กฎเกณฑ์ของตัวเองเข้มงวดเกินไปกับคนรักเนี่ยนะ บางท่านนะอาจจะมีมากเกินไปนะก็ต้องมาคุยกัน คนที่ไม่พอใจกันหรือคนที่มีปัญหา มีโอกาสมาปรับความเข้าใจกันนะแล้วก็มีโอกาสเริ่มต้น ที่ดีต่อกัน นะ นะคะ มีมิตรภาพเข้ามานะคะคนโสด มีโอกาสพบรักเออประมาณนั้นนะคะความรักไปดูใน รายละเอียดของความรักข้อสองข้อสามนะคะทำให้แล้ว นะคะในสถานการณ์ของชาวราศีกรกฎถือว่ามีเรื่องราวที่ดีนะ นะคะถือว่ามีเรื่องราวที่ดีเข้ามามีสิ่งใหม่ๆมาเติมเต็มว่างั้นเถอะมาเติมเต็ม มีความสุขประสบความสำเร็จหลายๆด้านนะคะ นะ หรือบางท่านอาจได้มรดกอ่า ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของ อ่าสังหาริมทรัพย์หรืออสังหาริมทรัพย์นะหรือมีโอกาสได้ซื้อได้ขายได้อะไรประมาณนี้นะคะ ในบางท่านนะคะเพราะว่าเป็นการทำนายโดยรวมๆนะ ถ้าเรารู้ว่ามันมีสิ่งดีๆเข้ามาเราไปส่งเสริมตัวเองนะไปทำบุญทานศีลภาวนา นะอุทิศส่วนกุศลแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวร ให้เราประสบความสำเร็จ ตามที่ มุ่งมา่ปรารถนาขอให้มีความสุขตามที่ ดวงชะตาในช่วงนี้นะคะ นะคะ เนี่ยเป็นไพ่ที่ดีมากเฉลิมฉลองเป็นไพ่แห่งความสุขเป็นไพ่ของการเริ่มต้น นะสิ่งดีๆเข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นงานหางานใหม่ลงทุนกิจการ ที่ทำอยู่แล้วเริ่มดีอ่า งานใหม่ที่หามีโอกาสได้แต่ชาวกรกฎต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองหน่อยแค่นั้นก็คือ ไอ้สิ่งที่เราคิดว่ามันง่ายๆราบเรียบสบายๆ ขี้เกรงอกเกรงใจต่อไปคุณต้องลุกขึ้นมา ปรับเปลี่ยนตัวเองเข้มงวดขึ้นมีเงื่อนไขมีข้อตกลงมีกฎเกณฑ์ของตัวเองขึ้นมาอืม นะ เพราะว่าง่ายเกินไปบางทีมันก็เหมือนกับถูกเอาเปรียบเกินไปนะชาวกรกฎ นะต้องลุกขึ้นมาตั้งอกตั้งใจมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง อยู่เฉยไม่ได้แล้วชาวกรกฎช่วงนี้นะ ก่อนหน้านั้นก็สบายๆเนี่ยแต่ต่อไปเนี้ยไม่ได้แล้วคุณต้องกระตือรือร้น นะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จอย่างที่ ไม่คาดคิดมาก่อนรวมทั้งการเงินด้วยนะเงินที่รอคอยหลายๆอย่าง นะ อุปสรรคปัญหา ก็จะผ่านพ้นไป นะคะสำหรับชาวกรกฎ มีเรื่องดีๆหลายอย่างนะรวมทั้งมีความ ตั้งใจนะ ในการที่จะ ทำอะไรหลายๆหลายๆอย่างนะเพื่อตัวเองนะ เพื่อคนรักนะ คุณก็จะได้ตามความมุ่งมั่นปรารถนานะคะช่วงนี้นะเป็นอะไรที่ดีมากสำหรับชาวกรกฎพลังชีวิตแห่งความสุขเข้ามาว่างั้นเถอะ นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาอยู่บ้างก็ตามนะ คุณก็จะผ่านพ้นมันไป นะคะ ส่วนปัญหาสุขภาพนะก็เริ่มดีขึ้นบางท่านเป็นหลายโรคนะเป็นเรื่องเป็นโรคจุกจุกจิกจิก นะบางทีเดินทางไปรักษาตัวเองบางทีเป็นคนที่ระมัดระวังตัวเองมาก นะไม่อยากเจ็บป่วยนะคะแต่มันก็เป็นเป็นหายหายเป็นลักษณะเป็นจุกจุกจิกจิกมากกว่านะ แต่ก็ถือว่าดีขึ้นนะคะ ถือว่าสุขภาพแข็งแรงนะในบางท่าน ส่วนคนที่เจ็บป่วยอยู่แล้วก็นะมีโอกาสดีขึ้นตามลำดับ นะคะ สรุปชาวกรกฎถือว่ามีสิ่งดีๆเข้ามานะเริ่มมีความสุขสมหวังในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจ นะแม้กระทั่งเรื่องความรักมีปัญหากันก็จะดีขึ้น นะ โดยเฉพาะคนที่อยู่ไกลคอยคนที่อยู่ไกลนะ หรือความรักใหม่ นะคะ คนที่มีปัญหายังไงมันก็ตัดกันไม่ขาด <laughs> มีโอกาสแต่งงานมีโอกาสมีบุตรตามความตั้งใจบางคนดีใจนะมีบุตรเริ่มมีบุตรขึ้นมาดีใจ นะคะมันเป็นอย่างนั้นนะชาวกรกฎ ในช่วงนี้ถือว่าเป็นพลังชีวิตที่มีความสุข แต่คุณจะมีความสุขได้คุณต้องลุกขึ้นมาสลัดไอ้ความอ่อนแอนะไม่ใช่ว่าจู่ๆมันจะมาโดยที่คุณยังเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ คุณต้องเข้มงวดคุณต้องมีเงื่อนไขคุณต้องเด็ดขาด คุณจะง่ายๆสบายๆเหมือนกับที่ผ่านมาไม่ได้ นะเพราะว่าชาวกรกฎเป็นคนที่แบบขี้เกรงใจว่างั้นเถอะนะ ขี้เกรงใจหลายๆอย่างนะ นะ ชอบความสงบเนี่ยคือไม่มากเรื่องว่างั้นเถอะแต่ต่อไปคุณต้องจะต้องมุ่งมั่นจริงจังอย่างที่บอกไปแล้วคุณถึงจะประสบความสำเร็จตามที่คุณ ตั้งใจนะคะพลังชีวิตดีมีความสุข นะโอเคนะคะสำหรับการทำนายดวงทั่วไป ของชาวราศีกรกฎเป็นการทำนายโดยรวมๆนะคะเพราะนั้นอย่าซีเรียสกับการดู ดูเป็นแนวทางไปนะคะ ท่านไหนไม่ชอบผ่านไปส่วนคนที่ชอบกันเหมือนเดิมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันต่อจะได้ทำคลิปใหม่ๆออกไปท่านได้เช็คดวงอีกในคราวต่อไปนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ